สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนเมื่อวานนะครับแอดมินก็ได้อัปเดตไปแล้วสำหรับบอสบอยซ้อแอนเมื่อวานนี้เดินทางไปร่วมงานที่จังหวัดมหาสารคามสำหรับงานที่บอสบอยซ้อแอนนะครับเดินทางไปร่วมนั่นก็คืองานเดินแบบผ้าไหมของจังหวัดมหาสารคามโดยมีชื่องานว่ามหาไหมเมืองคามแอดมินอัปเดตไปให้ดูให้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อีกหนึ่งประเด็นที่จะมาพูดถึงนั่นก็คือในเรื่องของวัน Happy Birthday Happy Birthday ของซ้อแอนที่จะถึงในเดือนหน้าก็มีรูปแบบการจัดงานแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองไปฟังจากบอสบอยซ้อแอนก่อนในรูปแบบของการจัดงานวันเกิดนะครับ
คือเราจะมีคอนเสิร์ต เบียร์พร้อมพงษ์ใช่ไหมครับวันที่หก กันยายนซึ่งเป็นครบรอบวันเกิดของแอนและก็จะเป็นครบรอบโรงแรม The Boss อ่า The Boss Green ด้วยนะครับวันนั้นเราก็จะจัดกิจกรรมลดแลกแจกแถมผลิตภัณฑ์ Boss Care นะฮะส่วนคอนส่วนของคอนเสิร์ตนี้ก็จะมีโต๊ะ นะครับแต่โต๊ะก็จะอันนี้คือประกาศเลยแต่ว่าทุกท่านก็ค่อยจองพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเพจ เอ บี Story จะเปิดพรุ่งนี้ ก็จะมีสองมีสองอย่างคือผู้ร่วมงานจะได้มีความสบายใจนะฮะก็คือจะมีโต๊ะโต๊ะสามารถนั่งได้แปดคนมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มน้ำแข็ง อาหารน้ำอัดลมผลไม้แล้วก็น้ำแข็งเนี่ยในราคา สี่พัน บาทก็คนละห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ ถ้าใครไม่เอาโต๊ะก็ได้ก็คือบัตรทั่วไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบัตรทั่วไปสามารถเอาไปแลกบอสแคร์ได้อีกนะครับไปไปเป็นส่วนลดบอสแคร์ได้สี่สิบบาท
แลกซื้อ อืม
นะครับบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะไปแลกซื้อบอสแคร์ได้สี่สิบบาทนะฮะแล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตแล้วก็ได้ไปร่วม birthday แอนอรดีแบบสบายใจและทีนี้ ก็สิก็สิจัดโต๊ะนี่คืออยากให้ทุกคนมาแต่ก็เชื่อมากว่าทุกคนถ้ามาแล้วก็จะมีความกังวลว่ากลัวจะไม่มีที่นั่งกลัวจะแบบว่า
เกรงใจ
กลัวเกรงใจพวกเราอะไรประมาณนี้ครับเพราะเพราะว่าเป็นงานมันเกิดแต่แต่ปีนี้เราเราจัดเป็นคอนเสิร์ตแล้วจัดกิจกรรมแบบเหมือนกับเราฉลองบอสแคร์แล้วก็เดอะบอสกรีนด้วยนะฮะก็เลยให้ทุกคนแบบสบายใจก็บัตรละ
เออเราก็เลย
บัตรละ เอ่อโต๊ะละ สี่พัน ซึ่งก็นั่งได้แปดคนนะฮะมีอาหารแล้วก็อยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยครับ อันนี้ก็คือโต๊ะ วี ไอ พี นะฮะ มีแค่ห้าสิบโต๊ะเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครมาไม่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิด
พนักงานก็สิได้เบิง สิจ้างผู้ใดมาเบิงฟอนต์
อืมฟอนต์ก็ต้องไปออกบูธของโรงแรมเนี่ย <laughs> พี่โอจะไปจัดของในส่วนโรงแรมอยู่
โรงแรมเราไม่มีที่จัด แล้วไงเพราะว่าเราทำโรงจอดรถแล้ว
พรุ่งนี้นะฮะจะเปิดจองแล้วก็โต๊ะ วี ไอ พี รอรับแค่ห้าสิบโต๊ะเท่านั้นนะครับโต๊ะละ
ห้าสิบโต๊ะเท่านั้น
สี่พัน บาทก็ถือคนละห้าร้อยนะฮะได้คนละห้าร้อยบาทแล้วก็ได้กินอาหารแล้วก็ได้นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะนะครับแล้วก็มีผลไม้มีน้ำเสิร์ฟประมาณนี้
และนี่คือกิจกรรมนะครับ Happy Birthday ซ้อแอนโดยปีนี้ก็จะจัดขึ้นที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย รูปแบบการจัดนะครับล่าสุดเหมือนที่บอสบอยออกมาเปิดเผยใครที่อยากร่วมงานนั่นก็คือไปร่วมงานได้ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยก็มีสองรูปแบบนะครับนั่นก็คือใครที่สนใจโต๊ะ วี ไอ พี นะครับ สี่พัน บาทต่อแปดท่านส่วนคนที่ไม่อยากจะนั่งโต๊ะนะครับ วี ไอ พี แต่อยากที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของงานวันเกิดของซ้อแอนก็คือบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต่บัตรสามารถที่จะไปลดนะครับใช้ลด ในการซื้อผลิตภัณฑ์ของ Boss Care ได้นะครับ อีกสี่สิบ บาทโอ้โหสุดคุ้มจริงๆสำหรับใครที่ไปร่วมงานในวันที่หกกันยาส่วนคนที่ติดภารกิจไปไม่ได้ก็สามารถที่จะซื้อกลุ่มปิดได้ตอนนี้กลุ่มปิดเปิดแล้วนะครับ
แต่ถ้าใครไม่มีโต๊ะก็คือบัตรร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครไม่มีโต๊ะก็คือบัตรบัตรร้อยห้าสิบบาทก็เอาไปลดบอสแคร์ได้อีกสี่สิบบาท นะครับทุกคนก็จะได้มาแบบมาสบายใจทั้งทั้งผู้ต้อนรับแล้วก็ทั้งผู้มาด้วยเพราะว่าบางอย่างปีที่แล้วแม่ๆที่จริงๆก็ก็เตรียมจัดโต๊ะไว้นะฮะจัดโต๊ะไว้ก็คิดว่าพี่ๆแม่ๆ
อืม
เอ บี จะอยู่ด้วยเนาะแต่แบบที่นี่เพื่อก็เกิดความแบบกังวลกลัวแบบว่ากลัวเราเป็นส่วนตัวหรือเปล่ากลัวเราเป็น
อืมอืมอืม
คือ คือถ้าถามว่าเป็นส่วนตัวก็พวกเรานี่แหละครับส่วนตัว
อืม
เอฟ ซี ทุกคนมานี่คือเราก็เฮากับคือไทยเฮานี่แหละครับ เออแต่ว่าคือรอบนี้เราก็จะเปิดให้คนทั่วไปมาด้วยนะครับก็ ก็รอจองโต๊ะนะครับพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนะฮะ สี่พัน บาท นั่งได้แปดคน ปกติคอนเสิร์ตแอนอรดีนี่ไปนี่สี่คนนี่เนาะโต๊ะโต๊ะ สามพัน สี่พัน นี่นั่งได้แค่สี่คนแล้วก็มี
สี่พันใช่
กลัวเข้าไม่ถึงจ้าครับผมเข้าถึงครับงานก็จะเริ่มประมาณห้า
เข้าถึงแบบใด
กลัวเข้าไม่ถึงเข้าจะถึงขนาดไหนครับ
<laughs> ถึงแบบใด
แม่แม่กลัวเข้าไม่ถึงนี่ต้องถึงขนาดไหนฮะ
แม่ หนูหนูจะบอกนะว่าจริงๆอ่ะเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเราได้มาเจอกันต่อให้ไม่ได้มายืนคุยใกล้ๆหรือไม่ได้มาถ่ายรูปหนูว่ามันก็ที่สุดแล้วอ่ะเออ
มันจะมีคอนเสิร์ตของอภินันท์น้อยดาวเหนือนะครับเริ่มห้าโมงไปถึงสองทุ่มแล้วก็สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะเป็น meeting meeting เพื่อที่พวกเรา เอฟ ซี จะได้ birthday แอนอรดี นะครับมีกลุ่มปิดครับผมมีกลุ่มปิดน่าจะเปิดพรุ่งนี้ครับก็กลุ่มปิดแต่ก็อยากให้มานะครับอยากให้มา
ได้ จะได้ คือเนี่ยแหละเหมือนกับทุกๆปี ทุกๆปีก็มีแต่คนอยากมาเนาะแต่ว่าด้วยด้วยความที่หลาย ๆ อย่างเรา
เก่งส่วนมากคนก็สิ
เราก็ มันเป็นช่วงซ้อมแหละ เออ ช่วงซ้อมด้วยแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ที่ที่เราเข้าสิตอมคนหนึ่งสิมันก็ยากมันมันบ่คือตอนเปิดฤดูกาลจังสินะ
อืม
ก็เลยก็ก็เลยบ่ค่อยสะดวก แต่ว่าปีเนี้ยเราก็เลยวางแผนไว้ว่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยแบบ
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คือเราเราไม่อยากให้ให้หลาย ๆ คนเสียความรู้สึกอย่างอย่างทุก ๆ ปีเนี่ยแม่แม่ป้าป้าเขาก็จะเอาของขวัญมาให้ ขอเอามาให้ได้ไหมแค่นี้นิดนึงอะไรเงี้ยคือจริง ๆ อ่ะ เราก็อยากแบบอยากเจอเอองั้นก็มาเลยมาเจอกันเลยอะไรเงี้ย มาเจอกันมาทำกิจกรรมร่วมกันเลย แล้วจริง ๆคอนเสิร์ตเนี่ย คือหนูหนูว่า ซ้ำจังมาให้เบิงฟรีแค่พี่น้องเสียบัตรเขามา
อืม
มานั่งมีหมองนางไห้แล้วก็เอาง่ายคือจ่ายค่าข้าวแหละเอาง่ายเลย จ่ายแค่ค่าโต๊ะค่าค่าโต๊ะจีนอะค่าข้าวแต่พวกอย่างอื่นอะ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เลี้ยงเอง อืม แค่นั้นเองค่ะ
ถ้าไม่ได้จองตัวไปซื้อบัตรหน้างานใช่ครับผม
บัตรหน้างานร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทครับอันนี้ก็คือสามารถอยู่อยู่ได้ตามอัธยาศัยก็อยู่อยู่
ยืน ยืนได้เออ ยืน
อยู่ตรงที่ไม่ใช่โซนโต๊ะแค่
โซน วี ไอพี
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไปเข้าไปหน้าเวทีได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันมันจะมีโซนกั้น
ใช่
บอสบอยซ้อแอนทำไมถึงจัดแบบนี้ก็อยากที่จะให้ทุกคนนะครับที่เป็นแฟนคลับซ้อแอนบอสบอยน้องพลอยน้องเพชรนี่แหละอยากจะให้มากันเยอะๆมาร่วมกิจกรรม นะครับมันเป็นกิจกรรมที่เป็นหนึ่งวันสำคัญของซ้อแอน นั่นก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับวันที่หกกันยานี้ยังไงก็เชิญชวนนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับด้อมน้องพลอยน้องเพชรทุกคนนั่นแหละวันที่หกก็สามารถที่จะเดินทางไปได้สำหรับใครที่จะจองโต๊ะนะครับก็จับกลุ่มกันจองก็ได้นะครับเพราะว่าแปดคนต่อหนึ่งโต๊ะนะครับแปดท่านในราคา สี่พัน บาทหรือใครจะไปเดี่ยวไปคู่นะครับไม่มีโต๊ะก็ไปซื้อบัตรหน้างานหนึ่งร้อยห้าสิบบาท และบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามารถที่จะนำไปเป็นส่วนลดนะครับผลิตภัณฑ์ของบอสบอยซ้อแอนได้เพราะว่าจะมีการจัดบูธในงานวันนั้นนะครับยังไงก็ฝากแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับอย่าลืมไปส่งกำลังแรงใจไปร่วมสนุกในงาน Happy Birthday ของซ้อแอนแอนอรดีนะครับ